เนื้อของเขาอะแทบจะแบบไม่ใช่เป็นครีมอะไม่ต้องทาก็ได้มันไม่เห็นผลหรอก ฮัลโหลสวัสดีครับ เย้มาแล้วทุกคนมาแล้วคลิปเนี้ยเป็นคลิปโสมดำที่ทุกคนรอคอยแบบคนขอมาเยอะมากแบบนี้ แต่บูมต้องบอกเลยว่าบูมขอสารภาพก่อนเลยทุกคนขอโทษมากจริงๆพี่บูมจะมาสารภาพแบบเพราะว่าโสมดำอ่ะมันควรมาตั้งนานแล้วทุกคนคือบูมอ่ะลองมานานมากตั้งแต่มีคนขอแค่ไม่กี่คนอ่ะจนคนขอแบบเยอะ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 ขึ้นเรื่อยๆที่มันช้าทุกคนเพราะบูมอ่ะใช้ไปแล้วแล้วมันหมดเห็นปะเนี่ยมันหมดไปแล้วทุกคนหมดเกลี้ยงเลยใช้จนลืมก็เลยไม่มีครีมมารีวิวบูมก็เลยต้องสั่งหลอดใหม่มาเพื่อที่จะมารีวิวนะครับก็คือนี่บูมสั่งมาใหม่แล้วนะครับทุกคนอันนี้เป็นกล่องที่สองนะอันนี้กล่องแรกเดี๋ยวจะหาว่าซ้ำเดี๋ยวให้ดูอีกกล่อง นี่สองกล่องทุกคนจะบอกว่าโสมดำบูมใช้สองกล่องจริงๆนะครับหลอดแรกกับหลอดที่สองอันเนี้ยหลอดที่สองเห็นปะยังใหม่ๆอยู่เลยแล้วแล้วนี่หลอดแรกก็คือจะเคอะๆค้างๆหน่อยเพราะว่าใช้มานานมากลองมานานแบบนานสุดๆไม่รู้จะนานยังไงแล้วอะแล้วแบบใช้ไปใช้มาเอ้าหมดวันนี้คอมเมนต์โสมดำเยอะมากคอมเมนต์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 ผมพยายามตอบตลอดนะว่ามาแน่ทุกคนรอนิดนึงนะรอได้เลยรอเลยรอเหอะมาเลยมาให้ <laughs> แต่ก็ไม่มาของไม่มาแต่วันนี้ของมาแล้วทุกคนก็เลยได้มาทำคลิปแล้วก็ได้มาพูดเลยไหนๆก็แบบใช้ถึงสองหลอดแล้วทุกคนมันควรค่าแก่การที่จะแบบพูดได้แล้วอะพูดก่อนเลยทุกคนคนชอบถามเยอะมากคนชอบถามว่าซื้อที่ไหนซื้อที่ไหนทุกคนอันเนี้ยบูมสั่งมาในออนไลน์เหมือนกันนะครับทุกคนตัวแทนเขาเยอะมากเดี๋ยวเนี่ยเชื่อว่าเดี๋ยวก็จะมีตัวแทนมาฝากร้านใต้คลิปบูมนะครับก็ลองเลื่อนๆลงไปดูหาซื้อง่ายมากมีแบบซื้อทั่วไปเลยทุกคนส่วนราคาเนี่ยบูมซื้อมาในราคาสามร้อยบาทนะครับทุกคนแล้วก็ปริมาณของเขาเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบมลต้องบอกว่าตัวเนี้ยเขาไม่ใช่ครีมกันแดดนะครับทุกคนตัวเนี้ยเขาเป็น Perfect Night Body Lotion นะครับเขาเหมือนเป็นโลชั่นที่แบบฟื้นฟูผิวเราในตอนกลางคืนอะแต่ก็ต้องสารภาพอีกเหมือนกันว่าบูมเองอะใช้มาจนจะหมดหลอดที่หนึ่งแล้วบูมเพิ่งรู้ว่าเขาให้ใช้กลางคืนแล้วบูมอะใช้แบบเช้าเย็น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 มาตลอดเลยก็ดีเหมือนกันมันเป็นการแบบว่าบูมได้ทดลองแบบเต็มสูบไปเลยทุกคนสำหรับใครที่ต้องการแบบว่าอยากได้การบำรุงแบบสุดๆหรือว่าอยากได้การบำรุงแบบเร่งด่วนใช้เช้าเย็นได้เลยนะไม่ติดนะครับไม่ใช่เรื่องผิดนะมาเดี๋ยวเราจะมาดูพวกสรรพคุณต่างๆของเขาเลยนะครับนี่เขาเขียนไว้ว่า Perfect Night Body Lotion โลชั่นบำรุงผิวกายอุดมด้วยคุณค่าจาก Whitening Complex ปกป้องผิวจากความหมองคล้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพฟื้นฟูบำรุงผิวที่อ่อนล้าคืนความชุ่มชื้นให้แก่ผิวเผยผิวแลดูกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติเมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องอ่ะคำเคลมมันก็คือส่วนหนึ่งแต่การทดลองจริงอ่ะสำคัญมากก่อนอื่นนะครับดูเนื้อก่อนเลยเดี๋ยวผมจะบีบเนื้อให้ดูเนี่ยเห็นปะ เนี่ยไม่ไหลไม่เยิ้มไม่หยดไม่ย้อยเลยนะคะจะบอกว่าเข้มข้นมากจริงๆแต่ยังเห็นที่บูมบีบเมื่อกี้รู้สึกว่าบีบออกมาแบบจากหลอดอะง่ายมากเลยเห็นปะบีบออกมาไหลเหมือนจะเหลวนะแต่พอได้ดูเนื้อจริงๆเห็นปะไม่ไหลเลยทุกคนติดมือแบบหนึบเลยนะครับแล้วก็พอทาไปปุ๊บเนื้อของเขาอะแทบจะแบบไม่ใช่เป็นครีมอะที่เป็นครีมจ๋าๆเนื้อออกไหมเนี่ยทุกคนพอทาไปแป๊บเดียวมันก็แบบว่าซึมเข้าผิวไปแล้วนะครับเนี่ยไม่มีความแบบเนอะเนอะหนะๆอยู่บนผิวเลยบีบเมื่อกี้เยอะมากนะทางทางที่มันควรที่จะแบบว่าต้องใช้เวลาลูบสักพักหนึ่งแต่อันนี้ไม่นะครับทุกคนถ้าพูดถึงเรื่องถ้าถ้าพูดถึงเรื่องเนื้อนะครับทุกคนเขาบอกว่าเข้มข้นแต่ซึมไวอันเนี้ยอะเรื่องซึมไวอะบูมให้เขานะครับเพราะว่าเขาซึมไวจริงนะครับทุกคนแล้วแบบเวลาบูมทาบูมจะทาอย่างนี้บูมก็คือจะบีบใส่แขนอย่างนี้เป็นเส้นๆอย่างนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าทาได้เลยเยอะๆโบกๆไปเลยพวกเนี้ยยิ่งเราโบกเยอะยิ่งดีทุกคนอย่างกครีมนะบอกไว้ก่อนนะเพราะว่าถ้าเรางกอะไม่ต้องทาก็ได้มันไม่เห็นผลหรอกทาเวลาเราจะทาหรือว่าจะใช้อะไรอะให้แบบจัดเต็มไปเลยทุกคนเนี่ยซึมไปแล้วไวมากส่วนกลิ่นอันนี้ต้องบอกเลยว่ากลิ่นของเขาเนี่ยเป็นแบบโสมโสมแบบโสมเลยทุกคนโสมแบบโสมไม่เล่นอะโสมจริงจังโสมไม่ไหวสำหรับบูมนะไม่ติดเลยที่เขาจะเป็นกลิ่นโสมโดยเฉพาะแล้วก็รู้สึกว่าไอตัวกลิ่นโสมเนี่ยมันให้ความแบบแปลกไปอีกแบบหนึ่งสำหรับบูมนะตอนทาแรกๆอ่ะอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยกลิ่นเขาแบบแปลกๆเพราะว่าโดยปกติผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่เราจะคุ้นชินกับกลิ่นที่เขาปรุงแต่งมาเป็นกลิ่นที่แบบน้ำหอมเอยหรือว่ากลิ่นอะไรต้องแบบอิงหอมหวานอิงอะไรแบบนี้ไว้ก่อนแต่อันเนี้ยไม่ทุกคนเขาเป็นกลิ่นแบบโสมเลยเขาบอกว่าเขาคือโสมดำกลิ่นก็คือโสมจริงๆทุกคนเรื่องกลิ่นอ่ะมันเป็นความชอบเฉพาะตัวจริงๆแต่สำหรับบูมนะกลิ่นโสมที่บูมได้มาเนี่ยบูมรู้สึกว่าบูมกลับชอบเพราะว่าถ้าเป็นโลชั่นที่เป็นกลิ่นน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกถึงความหอมน้ำหอมที่เขาใส่มาแต่อันเนี้ยบูมได้กลิ่นที่มันเป็นกลิ่นโสมแล้วพอเราได้ทาหรือว่าได้ดมเวลาทาเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าเหมือนแบบว่าเราทาโสมไปจริงๆอ่ะมันเป็น feel นั้นเนื้อออกไหมมันเหมือนแบบสามารถปรุงแต่งความฟินให้เราได้อีกระดับหนึ่งเลยนะครับทุกคนแระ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 ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยว่าใช้แล้วเป็นยังไงต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเริ่มผ่อนปลนแล้วก็เลยแบบว่าได้ออกไปใช้ชีวิตข้างนอกเยอะมากแล้วก็แบบว่าโดนแดดบ่อยกว่าแต่ก่อนเยอะมากนะครับบูมก็เลยถือโอกาสเลยว่าเนี่ยช่วงที่บูมลองใช้โสมดำมาก่อนหน้านี้บูมอยากรู้ว่าแบบถ้าบูมโดนแดดหนักๆอ่ะแล้วบูมใช้โสมดำอ่ะบูมจะดำขึ้นไหมถ้าบูมไม่ดำขึ้นนะ ให้เลยทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับบูมเป็นคนที่ไม่ชอบใส่เสื้อคลุมเลยคือก็เข้าใจแหละว่าแดดมันร้อนแต่ว่าแบบถ้าการใส่เสื้อคลุมมาอีกอ่ะมันจะทำให้แบบเราอบอ้าวอยู่กับตัวเองเยอะขึ้นบูมก็เลยแบบว่าเลือกที่จะไม่ใส่เสื้อคลุมเลยนะครับหรือว่าไม่ต้องออกจากบ้านเลยก็ได้นะครับทุกคนสมมติว่าถ้าคนที่อยากขาวจริงๆนะแต่ถ้าแบบเราต้องออกไอะอย่างบูมเนี่ยช่วงที่ผ่านมาบูมออกจากบ้านบ่อยมากนะครับแล้วมันเป็นช่วงที่บูมแบบใช้โสมดำพอดีอย่างที่บูมบอกว่าถ้าใช้แล้วบูมไม่ดำขึ้นนะใช่ช่วงที่บูมใช้โสมดำที่ผ่านมาทดลองมาแบบจนหมดไปหนึ่งหลอดนะครับมันแบบว่าบูมไม่มีการคล้ำขึ้นเลยใดๆนะครับแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลต้องใช้เวลานะครับอย่างเนี้ยเขาจะมีบอกนะเหมือนบูมเคยเห็นมันผ่านเขาบอกว่าถ้าใช้หนึ่งหลอดมันจะได้ความกระจ่างใส ใช้สองหลอดจะได้ความอย่างนี้ใช้สามหลอดจะได้ความอย่างนี้อย่างตัวโสมดำเนี่ยบูมจะบอกว่าถ้าบูมใช้ต่อไปเรื่อยๆแบบสองหลอดสามหลอดสี่หลอดนะบูมเชื่อว่าผลนะที่ออกมามันก็จะดีขึ้นตามลำดับนะครับแล้วก็ตัวโสมดำเนี่ยเขาเคลมเรื่องสารบำรุงแล้วก็เรื่องความเข้มข้นเรื่องส่วนผสมต่างๆของเขาเยอะมากๆนะครับทุกคนแต่ว่าบูมเชื่อว่าคนที่ผิวเข้มกว่าบูมอะไรอย่างเงี้ยถ้าใช้แบบต่อเนื่องอ่ะน่าจะแบบว่าเห็นผลที่ขาวขึ้นใสขึ้นได้มากกว่าบูมอีกนะครับทุกคนอย่างบูมเนี่ยบูมใช้มาหนึ่งหลอดเรียกได้ว่าหนึ่งหลอดเพราะหลอดที่สองเนี่ยบูมเพิ่งได้มานะครับจะบอกว่าตัวเนี้ยใช้แล้วได้ความแบบใสขึ้นมาระดับหนึ่งได้ความแบบว่าเวลาออกแดดแล้วไม่ดำขึ้นไม่เข้มขึ้นแค่นั้นน่ะก็ถือว่าเวอร์แล้วนะสำหรับครีมทาผิวหนึ่งหลอดนะครับทุกคนสำหรับคนที่แบบขาวอยู่แล้วอย่างบูมอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครที่แบบว่าผิวเข้มแล้วใช้อะบูมเชื่อว่าอาจจะได้เห็นผลที่ชัดเจนกว่าบูมนะครับโดยเฉพาะถ้าแบบว่าใช้ต่อเนื่องแบบสอง สาม สี่อะไรเงี้ยทุกคนทุกอย่างต้องให้เวลากับเขานะบูมบอกเสมอนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับโสมดำ Night Body Lotion ตัวนี้จะบอกว่าสองหลอดแล้วทุกคนเป็นครีมทาผิวตัวแรกที่บูมถืออยู่สองหลอดพร้อมกันเนี่ยทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เชื่อว่าจะสมการรอคอยที่คนขอมาเยอะมากที่คนแบบคอมเมนต์กันมานานแสนนานนะครับทุกคนต้องขอโทษด้วยที่ให้รอนานนะแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันแบบว่าต้องใช้ระยะเวลาจริงๆนะครับในการทดลองสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตัว Better Skin Perfect Night Body Lotion ตัวนี้นะครับก็ไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด Subscribe Channel นี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้บูมด้วยนะครับใครอยากให้บูมทำคลิปอะไรครีมอะไรเป็นกระแสหรืออยากให้ทำอะไร Comment พูดคุยเกี่ยวกับโสมดำนี้ก็ได้นะครับทุกคนเหมือนเดิม Comment ไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมฝากติดตาม ไอ จี บูมด้วยนะครับ ไอ จี มี underscore saran นะครับทุกคนเพราะว่าถ้าบูมใช้ต่อเนื่องไปอีกระดับอื่นถ้าบูมเห็นผลเปลี่ยนแปลงบูมจะเอามาอัปเดตให้ดูใน ไอ จี Story นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายอืม